พบกับพวกผมอีกแล้วนะครับ กับทีมงาน Fish Jung นะครับ
สวัสดีครับทอมพิจางครับ ตอนนี้เราก็อยู่พุทธมณฑลอะไรอะพุทธมณฑลสาย7
สมณฑลสาย 7สาย7เรากำลังจะไปสามพรานนะครับ ไปทางลัด <laughs> มาดูฉากแรกพี่ทอมก่อนดีกว่า ทอมมา
เดียวเลย
ตรงนู้นนะ
ตรงนี้ไม่เอานะหน้าพ่อเลย อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน
ไม่ดึงตรงนู้นหรอ น้ำลึกนะเนี่ย
โอ้ลงไหมล่ะ
อะไรอะขาวๆอะ ไม่มีอะไรเลยตาทอม มาแถวกลางเมืองดูกลางแยกเลยนะ <laughs> 10 แยกนะไม่ใช่4 แยกนะ10 แยก อ่ะ อย่าไปใกล้นู้นมากๆนะ โห นี่น้ำมันเนี่ย
ได้นะ หนักวะเฮ้ย
ฮะ ลึกนะเนี่ย
เหลือเหรอ
ไม่มีตัวเลยท่านผู้ชม ยังไม่ได้สักตัวนะครับท่านผู้ชมจะเที่ยงแล้วนะ <laughs> เข้าเมืองไงเข้าเมืองมาครับ มาดูครับ ผมพูดแล้ว
น้ำสะอาดมาก
มันเกิดอะไร คลองประชานาถ นึกว่าปลาช่อนตัวใหญ่ นี่ไงกูว่าแล้วตาทอม
โดนเลย
ยี่หอยมึงแหละ
โดนเลย
กูว่าแล้วตาทอมไม่ใช่แล้ว
ระเบิดเอาไหมเอา
เดี๋ยวจะเพิ่งล้างก่อน ตัวแรกมาแล้วดูโชว์ดีๆหน่อย
อ้วนอ่ะ อ้วน
โอเคอ้วนปลานิลครับสวยๆ นั่นเอาแยะ เอาไม่ลงด้วย
พบมาดิ หนึ่ง
หนึ่งแพ้แยะ
สอง มาถือห้องก่อนนะ โอ้เหี้ยจะหลุดแล้วอีกแล้วเนี่ย
นิดเดียวเหรอ
เกี่ยวหน่อยเดียวเอง
อะโถเอ้ย
เรื่องชิบหายเลยตรงนี้ตอนก็ต่อไง เกี่ยวนิดเดียวถ้าดึงหน่อยหลุดเลยเนี่ย จะหลุดแล้วด้วย
ไม่หลุดเลยเดี๋ยวขาดดิ
ไม่ใช่มันก่อนหน่อยเดียวเอง
มันไม่ลึกก็ลงไปเถอะไม่ได้หรอก
เล่นน้ำอยู่แล้ว
ดินมันก็ไม่ขึ้นง่าย หน่วยซิลของแท้ หน่วยจู่โจมนี่หว่าเนี่ยอันนี้ฝึกมนุษย์กบเหรอ
มัน จะหลุดแล้วเบิร์ด มันขัดลึก ไอ้เหี้ย มิดหัวเลยเนี่ย เริ่มสองมาแล้ว
จะมีสองได้นะครับคุณผู้ชม
มันก็หวานได้เนี่ยแต่มันนี่ไงมันกั้นไอ้โง่ไง เห็นป่ะ
รู้เลย
โง่ขวางคลองเห็นป่ะ
ขาดแล้ว
ไหน
โง่ก็ขาด
อ๋อ
ไม่ออก พอดี
เยอะเลย ลากตัวด้วยเนี่ย
ตื้นเหรอ
มีตัวใหญ่ไหมเนี่ย
ตื้นเหรอเฮ้ยโดน
โอ้ย โอ้แล้วโอ้ย โอ้ย นี่ใหญ่ด้วย เนี่ยใหญ่ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แล้วก็มัน ไหนด้วยนี่ มาหมดเลยไม้ด้วย กุ้งมังกร
ชื่นใจหน่อยพี่ หวานไป10 ฉาก
ได้ตัวหนึ่ง
มีปลาไหมเนี่ยลุง ตำบลขุนแก้วนครชัยศรี เบิร์ดดับเครื่องไง ดับเครื่อง
เฮ้ย อากาศดีเกิน
ง่วงเลย
ง่วงเลยใช่ง่วงเลยกู
ปลาเยอะไหมของเนี้ยลุง
คนหาเยอะ
คนหาเยอะเลยเหรอ โอ้
ถึงว่าแล้วผมก็ใช้มาเปลี่ยนมาใช้ตาสองเส้นนะครับ พอดีแถวนี้น่าจะปลาใหญ่ไม่ค่อยมีนะ เพราะว่า
จะใช้ตาใหญ่นะ
ผมว่าตอนนี้ผมอยู่เขตอะไรนะ
สามพัน
สามพรานนะครับนครปฐม ก็หมายสวยหลายที่นะครับ
ก็ถามคนพื้นที่นะ ก็ได้ข่าวว่า ปลาน่ะน้อยคนหาเยอะ ปลาแทบโตไม่ทันเลยเขาบอก
โอเค <laughs> มาดูนะครับว่าจะเปลี่ยนมาใช้สองเซนนะครับมาดูกันนะครับ
ดูกัน
ทำมาตรงนี้เลย
อ๋อ
คุณก็เรียงไง
นี่
ก่อนไป
ไม่จะน้ำลึกเปล่าเขียว
ไม่ลึกหรอก เปลี่ยนมาใช้6 ศอก2 เซนนะครับ ไม่ลึกเลย
ใช้ได้อยู่ เมตรกว่า
เอามาเว้ยเฮ้ย อะไรอะขาวๆ
ปลาขาวหนึ่งตัว
เอามาปลาขาวทำได้
เอาก่อนเอาก่อน หวานอย่างเท่ ปลาขาวหนึ่งตัวนะ
เอาเขายังดีได้นะ
ได้โอเค
ยังดีที่ได้นะวันนี้กีรวันมากี่ทีละ
10 กว่าทีครับปลาขาวหนึ่งแต้มนะครับ2 เส้น
เดี๋ยวไม่มีกับข้าวกินนะครับพอดี ข้าวไม่ได้กินอีกแล้วเริ่มหิวข้าวแล้วปลาไม่ค่อยได้เนี่ย
ดูดู เดี๋ยว
เอา หนอนเต็มแม็กเลยเนาะ นี่โดนครับตะทอม
โดน เอา
ปลานิลครับโอ้มันต้องอย่างนี้ตะทอม
เอ อชื่นใจเลย
<laughs> อยากได้ขับมาแล้วตอนนี้ ได้ยิ้มบ้างแล้วตะทอมบอกว่า
ตัวเล็กเราก็ปล่อยนะ
ตัวเล็กเกินก็เราก็ปล่อยนะ แต่ปลานิลเราเอานั้นตัวเนี้ยตัวเด่นเนี่ย
โอเคใช้สวย อ้วนนะอ้วนนะ
มาเก็บครับเก็บตอนนี้เราปล่อยความ
ว่าทำไมเหม็นปลาเน่า
ตอนนั้นเราก็ไม่เอา ปล่อยครับ
โอเค
เอาท่อเหรอ
วันนี้ครับเรากับกินแห้วนะคลองจินดานี่เราไปแล้วไม่มีที่หวานนะครับเราก็คือย้ายหมายมาคลองมหาสวัสดิ์นะครับผม
ดูกันว่าจะมีตัวยังมีตัวหลงเหลืออยู่หรือเปล่าครับไม่ได้ว่านานแล้ว
ลองมาดู ก็ไม่ได้มานานนะครับ
โอ้โหไม่ได้มานาน เกือบติดต่อ
เอา
มาแล้วครับ
ไม่ผิดหวัง
มาตัวแรก ปลาอะไรครับทอม
ปลาตะเพียนนี่ครับ
ตะเพียนครับผม ที่เราไป สามพาน
สามพราน
เนาะ
ไม่เจอตัวเลยครับ
สามพรานนครปฐมนะ โหแทบแบบเกือบกินแห้วนะครับ
นี่ยังได้ปลานะ
ผมก็เลยต้องกลับมาแถวบ้านเหมือนเดิม เกือบตาย
จริงครับแถวบ้านจริง
อะไรด้วยตัวหนึ่งอ่ะ
อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
นี่เจ้าเดิมแหละ
โอ้
ไฟเดิม เอา
ลากกันเลยฝูงเลย
นั่นไงต้องมีบ้างอ่ะ มันต้องอย่างนี้ตาทอม
ก็ดีทั้งนั้นเลย พูดถึงก็ดีมันก็มาเลยฮะ
ต้องอย่างนี้ตาทอม
ก็ดีล้วนๆโอ้โห
ต้องอย่างนี้เรากำลังหากระดี่ทำกับข้าวอยู่นะ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ต้องพึ่งกระดี่แล้ว
นี่
เนี่ย ทั้งบ่อแล้วมั้ง
ยัง
เอาอีกเดี๋ยวค่อยเก็บ ต่อเนื่องเลย เดี๋ยวเก็บพร้อมกัน นี่ครับคดีมาแล้วเราต้องการนะครับ ทำไว้ทอดกรอบ เอา
เอาหมดแล้วตอนนี้
เอาหมดเอาหมด สวยครับต้องอย่างนี้นะถ้าทำเต็มแม็ก เฮ้ยอะไรก็ดี แม่งมาเป็นว่าวเลย
คืออันเดิมเลย
ไม่งั้นไม่เสร็จ
เอาแล้วเบิร์ด
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอาแล้วหมดถุงแล้วเหรอ
ยกฝูงแล้ว
ไป
ไปสะพานนั้นน่ะ สะพานที่เราเคยได้ปลาตัวใหญ่กันไหนปะ
เยอะจริงว่ะ
เบิร์ดคัดไซส์มาช่วยกันจับดิ
ไปนี่เอานะ
ทางนี้ นี่ครับ <laughs> สะใจเลยเฮียมาตายที่นี่
ไปตั้งไกล รีบดึงรีบดึงข้างล่างมันนั่นพี่ตม
ดึงแล้ว
โอ้โหมาอีกแล้วตะทอม ลูกสลิดนะครับ อันนี้ปล่อย อันนี้ปล่อยไหม
ปล่อยไป
ไม่โตนะ รอโตก่อน
อีกสัก 2 เดือน <coughs> จะทันแล้วเราวะ
เรือคนอื่นก็ก่อนนะดิ
เดี๋ยวเราว่า หว่านฝั่งนู้นแล้วก็ดึงนะ ก็บรรยากาศ เราจะทำกับข้าวตอนเย็นแล้วนะครับผม ก็หาที่ปิกนิกนะ นี่นะครับคลองเรียบคลองประปานะครับ ก็มีคนมาปิกนิกเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปิกนิกเหมือนกัน นี่ครับธรรมชาติสดๆนะครับผม สวยงาม
ก็วันนี้ เมนูของเรามีอะไรนะพี่ทอม
ก็จะเป็นทอดปลากระดี สลิด แล้วก็ ผัดฉาบปลานิล
โอเคครับมี
เดี๋ยวเมนูเบิร์ดก็จะทำผัดฉาบปลานิลให้กิน
ผัดฉาปลานิลนะครับเนื้อปลานิลแล้วก็
ทอดปลา
ทอดปลา กระดี่ครับกระดี่กับปลาสลิดนะครับ ก็ผลงานที่เราได้ก็ได้มาเยอะนะวันนี้เพราะว่าพลาดเยอะมากเลยนะครับ
ได้ อย่างแรงเลยครับ
ก็ได้ ไม่ถึง2 โลนะประมาณโลกว่าๆนะครับ
ถึง2 โล
2 โลไหม
2 โล
ประมาณ2 โลเนาะประมาณ2 โล พอดีว่าเราไปสำรวจหมายที่สามพรานนะครับ ก็ สามพรานนครปฐมก็ไม่ค่อยมีตัวนะครับเพราะว่าน้ำ เห็นคนแถวนั้นเขาบอกว่า คนหาเยอะครับ <laughs> ปลากระโตไม่ทันนะครับ
คนหาเยอะมาก
ก็เลยต้องกลับมาตายรังนะครับ มาหาที่บ้านนะครับก็ได้เรื่องอยู่นะครับก็พอได้นะครับผมก็ วันนี้จะทำเมนูที่ว่านะครับเป็นปลา
ผัดชา
ผัดฉาปลานิลทอดนะครับแล้วก็เป็นปลากระดี่ทอดกรอบ โอ้โหบรรยากาศมันใช่นะท่านผู้ชมดูดิ
นี่ไปก่อไฟเขานู่นนี่เขาก่อไฟ
อันน
ย่าง
ี้ ก็เป็นคลองเรียบคลองประปาเนาะ ก็มีคนมาตั้งแคมป์เยอะนะครับแถวนี้ ก็ปลาผมก็เริ่มสุกแล้วนะนี่ ที่เราทอดไว้ ยอด ปลากระดี นี่ว่าเราทำผัดชานะครับรอผัดชาอยู่เดี๋ยวทอดปลาเสร็จก่อน ครับ นี่สุดยอดท่านผู้ชม มากินข้าวกันครับผม นี่ดูฉากสวยๆนี่บรรยากาศดีครับ พระอาทิตย์ตกดินนะครับนี่ครับ ริมน้ำครับ โอเค ไปก่อนนะครับ
ใครที่มาริมคลองประปานะครับ ขยะนะครับผม กินแล้วช่วยกรุณาเก็บด้วยนะครับนี่ดูมาดูขยะฝั่งนี้ครับ
เต็มเลยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะครับผม
เดี๋ยว เราจะเก็บให้นะครับเพราะว่า
เราจะ ใช่
เราจะได้มีที่ไว้ <laughs> ตั้งแคมป์กันอีกนะครับตอนนี้เขายังไม่ห้ามนะเพราะว่าเดี๋ยว
ใช่ครับ ก็คือมาแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ดูนะครับ
ก็
กินเสร็จเนี่ย
ดูดิ
ดูตัวอย่างกินเสร็จแล้วหมก
หมก
แล้วทีหลังเขาจะมาให้ใหม่นะครับผม
<laughs> ไม่ดีนะครับ
ไม่ดีนะครับ
ก็ฝากกันด้วยนะครับเพราะว่า เอาหรือไม่ต้องเก็บของเขาทุกอย่างก็ได้ขอแค่ที่เราเอามา
ได้ครับผม
แล้วก็เก็บเอาไปทิ้งด้วยนะครับ
นี่ของเรา
แค่นั้นเอง
ใช้เสร็จแล้วก็มาเก็บมาเก็บมาเบิร์ดเก็บไป
มีอีกพี่ทำนี่แก้วอีก นี่
เก็บ กินแล้วช่วยเก็บนะครับผม
โอ้โหเละเลยอันนี้อะไรเนอะ
นี่ก็สกปรกนะครับเราเก็บไป
โอ้โห
นี่ครับขยะ
โอ้โหของเราแค่ถุงเดียว
ของเราถุงเดียวนะครับนี่ก็เก็บของเราเรียบร้อย คือกินเสร็จแล้วก็เก็บครับผม
โอ้ไม่ดีนะครับ
ช่วยกันรักษาความสะอาด
ไม่ดีเนาะเพราะว่าธรรมชาติสวยๆเนาะก็เสียดายนะครับไว้ตั้งแคมป์ตั้งอะไรได้
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ใช่ เรามากันทุกวันนะครับ ขยะมันก็จะเละ
มันจะเพิ่มไปเรื่อย
ใช่เพิ่มไปเรื่อยๆ แล้ววันหลังเขาก็จะติดป้ายประกาศห้ามเข้าโดย แบบว่ากินทิ้งแล้วก็เขาก็เริ่มห้ามให้พวกเรามานอนหรือว่ามานั่งเล่นตามตอนเย็นๆแล้ว
เสียดายเนาะบรรยากาศดีๆ
ใช่ใช่
อากาศเย็นด้วย
กินแล้วก็เก็บครับผม
โอเคไปฝากไว้ด้วยครับ
ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ